สวัสดีค่ะนะคะ ดูขาหน้าขาหลังนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ใบบัวช้างครอบครัวค่ะนะคะ อันนี้ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกมา3 วันแล้วนะ ก็ปรับพื้นที่นะคะ ที่หลับที่นอนนะคะ อันนี้คือบ้านของยายหนูนะคะเนาะ กับแม่บัวนะคะ นอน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 เร็วๆดูค่ะ นอนแล้วนะคะ หลับแล้ว ง่วงจัดเนาะ เดี๋ยวให้พ่อกล่อมนอน บัวอย่าไปปลุก ไม่ยอมให้ลูกนอนเนี่ย บัวมานี่ บัวมานี่ บัวมานี่จะให้กินกล้วย เดี๋ยวอันนี้เป็นกล้วยนะคะ ที่ทางบริษัทเขาเตรียมให้เนาะ2 ถุงใหญ่ เอามานี่มาลูกมา เดี๋ยวให้ลูกนอนก่อน ตอนนี้พ่อควานกำลังกล่อมนอนเนาะกำลังปรับพื้นที่นะคะ เอาลูกอ่ะเดี๋ยว ฟ้ามืดมาอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่เอ้ยนะคะฝนตกดีจริงๆภาคใต้ อัพ ให้ลูกนอนก่อน ก็อันนี้ก็เป็นบริบทรอบๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ้านที่พ่อควานแม่ควานนะคะเนาะที่เขาจะปลูกสร้างนะคะ ให้เราได้อยู่ใกล้ๆน้องนะคะ แต่ยังทำไม่ได้เพราะว่าฝนมา3 วันนะคะ ทางบริษัทก็กำลังเร่งให้อยู่แต่ว่ามันเชื่อมไม่ได้ นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่พักของเรานะคะ ก็จุดรับแขกก็จะอยู่ทางด้านฝั่งนู้นนะคะ ที่นี่เขาเน้นแบบธรรมชาตินะคะ ดูง่ายกลม รอคลินิกไหม นะคะ บรรยากาศเขียวชอุ่มเลยนะคะ ก็มาถ่ายความเป็นเขาเรียกอะไรนะ ความคืบหน้า <laughs> ให้คุณพ่อคุณแม่ FC ได้รับชมเนาะ ในแต่ละวันนะคะ ก็อยู่กันแต่ในคอกนี้แหละนะคะ เดี๋ยวอนาคตเราก็จะได้โชว์ตัวนะคะยายหนูนะคะ ให้ นักท่องเที่ยวได้รับชม ก็ป้อนแค่พี่บัวนะคะ ส่วนยายหนูก็ เป็นตัวโชว์นะคะ ที่เราลืมเอานะบิ๊ก มองกี่เมตร แม่น แม่ดึงนะพี่ ดูพี่บัว บัวเอ้ยนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นโรงแรมนะคะ ก็ถัดจากโรงแรมไปก็จะเป็น ชายหาดนะคะ พอแล้วเด้อ เดี๋ยวจ้าจะละ
ลักกันอ่อนขึ้น
แม่นบ่ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หลับไปแล้วนะคะ ง่วงจัดเนาะ เดี๋ยวพ่อควานจะไปเอาสับปะรด เขาก็จะมีสับปะรดให้นะคะ มาทุกวันนะคะ วันเว้นวันนะคะ นู่น ทางลงเขามา <laughs> เงียบมากๆนะคะ ก็เลิกงานกัน 4 โมงเย็นนะคะ ก็ 6 โมงนี่เงียบแล้วนะคะ มีแต่เสียงนกร้องนะคะ ยากที่จะได้ยินเสียงรถนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็จะขอทำการปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะมีคลิปนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ FC ได้รับชมนะคะ พัฒนาการของน้องนะคะ ในทุกๆวัน ในทุกๆคลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ